โอ้ยน้อแม่จิตกะสันโอ้ อาวฟังคำจาที่แม่ตานจำกินหวานบ่มอนคอง โอ้ยแม่เอ้ยลูกนี่บ่อยากพอการออกบวชเป็นสงฆ์ดำรงตามพระวินัยยากกะใจหลายด้าน ทุกคืนวันต้องเพียรพรำ บำเพ็ญธรรม โอ้ยบ่หยุดย้อนดอกแม่เอ้ยการยืนเดินดอกนางนอน เพียรสังวรอยู่บ่ว่างได้เพียรสร้างอยู่บ่เศร้า แม่เอ๋ยแม่เปียดก้อนบัวดีทุกเต้าหอดยามคำกระสุขใจ ความมุ่งหมายของมันดาโลกบ่ยินยอมด้วย แนวขันบวยบ่สมน้ำ